ให้ครับ ผม TooN เอง วันนี้เราก็จะมาถ่ายคลิปกันอีกแล้วนะครับนะ ซึ่งเป็นวันที่เพิ่มภาระเข้าบ้านมาเมื่อเย็นนี้เลยนะครับนะ คือสัตว์เลี้ยงตัวใหม่หรอก แต่ว่าพอโตแล้วค่อยปล่อย คือเจอมันนะครับนะ คือแบบตกพื้นมานะ เป็นลูกนกอะไรไม่รู้ที่ตกรังมา ก็ต้องเลี้ยงอีกนะ เดี๋ยวพอโตแล้วค่อยปล่อย น่าจะลูกนกเอี้ยงแหละ ใช่ไหม เดี๋ยวพอโตค่อยปล่อยนะครับนะ เลี้ยงก่อน เพราะว่าพ่อแม่ก็ไม่เอาแล้ว ผมตั้งไว้ดูสักพักแล้ว เมื่อกี้พ่อแม่ไม่มีลงมาดูหรือว่าอะไรเลย ปล่อยไว้เดี๋ยวก็ตายเปล่านะครับนะ ก็เลยเอามาเลี้ยงไว้ในห้องเลย เดี๋ยวก็กกไฟด้วย ไซส์กำลังเป็นขน เริ่มมีขน ถ้าเป็นนกแก้วขนปลายนะครับนะ ดูดิ เพิ่งรอดมาเลย ช่วยชีวิตมาอีกแล้ว ปลาก็เหลือแค่นี้นะครับนะ ใช่ไหม เดี๋ยวเลี้ยงให้โตเลย หวังว่าขอให้รอดยาวนะ ไม่เหมือนปูกับกิ้งก่าหางขาดอีก ไม่เอาเลยนะ กิ้งก่าหางขาดรอดนะครับนะ แต่ผมปล่อยไป ปากก็เบี้ยวด้วย ชื่อเบี้ยวไหม เอาฝากตั้งชื่อน้องมาด้วยนะครับนะ เดี๋ยวก็เอาไปเลี้ยงให้รอดแล้ว ทุกอย่างผมเก็บมาเลี้ยงหมดเลย ถ้าว่าอะไรตกรังก็ตาม นกเอี้ยงนี่ก็คือนกเอี้ยงสาลิกาเลยมั้ง ไม่ใช่นกสาลิกานะ ซึ่งก็เป็นนกที่เจอตามเสาไฟ เจอตามทุกที่เลย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับนะ ไม่มีอะไรแล้ว แค่มาถ่ายดูสมาชิกใหม่ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กับช่องคนใต้ด้วย สำหรับนี่มีเพียงเท่านี้จริง ใครมีคำถามคำแนะนำในอะไรในการเลี้ยงเจ้านี่ก็สามารถบอกมาได้ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ